เรียนรู้กับเราได้ทุกวันทางช่องสนุกเรียนรู้ เพียงกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เท่านี้ท่านก็จะไม่พลาดการเรียนรู้ดีๆในคลิปต่อไปแล้วล่ะครับ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ สำหรับในคลิปนี้ผมได้นำสาระความรู้ในเรื่องของน้ำตาลและสารให้ความหวานแทนน้ำตาลมาพูดคุยกันนะครับ สำหรับสาระความรู้ตรงนี้จัดทำและเผยแพร่โดยโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยนะครับ สำหรับน้ำตาลเนี่ยนะครับก็ได้แก่น้ำตาลโมเลกุลเดี่ยวเช่นกลูโคส ฟรักโทส กาแลคโทส และน้ำตาลโมเลกุลคู่เช่นซูโคสหรือน้ำตาลทรายแลคโทส มอลโทสนะครับต่อมานะครับสารให้ความหวานแทนน้ำตาลสารให้ความหวานแทนน้ำตาลก็ได้แก่สารให้ความหวานที่ไม่ให้พลังงานหรือน้ำตาลเทียมเช่นแอสปาร์แตมสตีวิโอไซด์หรือหญ้าหวานซูคราโลสนะครับและก็สารให้ความหวานที่ให้พลังงานจำพวกน้ำตาลแอลกอฮอล์เช่นแมนนิทอลไซลิทอลเซอร์บิทอลเป็นต้นนะครับสำหรับคำแนะนำเนี่ยเราควรบริโภคน้ำตาลไม่เกินหกช้อนชาต่อวันนะครับแม้น้ำผึ้งเนี่ยจะเป็นน้ำตาลที่พบในธรรมชาติแต่หากบริโภคมากเกินไปจะทำให้ค่าไขมันไตรกลีเซอไรด์สูงได้เนื่องจากมีส่วนประกอบของน้ำตาลกลูโคสและฟรักโทสนะครับ สตีวิโอไซด์หรือหญ้าหวานเนี่ยเป็นสารให้ความหวานที่ปลอดภัยต่อผู้บริโภคควรบริโภคไม่เกินสี่มิลลิกรัมต่อน้ำหนักตัวหนึ่งกิโลกรัมต่อวันนะครับครับนี่คือคำแนะนำในเรื่องของการบริโภคน้ำตาลนะครับและนี่ก็คือน้ำตาลและสารให้ความหวานแทนน้ำตาลนั่นเองนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านพอสมควรเดี๋ยวเรามาติดตามข้อมูลข่าวสารและเรียนรู้สาระดีๆกันในคลิปหน้านะครับสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ